แต่ที่มีกบมีช้างมีมังกรมีอะไรอันนี้ตัวนี้จะเป็นมังกร
มังกร มีไดโนเสาร์ด้วย
ต้องพูดถึงมันใส่ไปของลูก ขอหวานน้อยสองถุงโอนตินสองถุงกาแฟถุงนึงหอยน้อง
เจ้าเฮ้ย เออ เขาตัวนี้เขาไม่ได้จับ
ไอ้ยากสุดครับ
น่าจะเป็นมังกรนะฮะ
มังกรยากสุด
เพราะเกล็ดมันเยอะ จระเข้อะไรมันจะเร็ว โอเค เดี๋ยวรอน้ำมัน ตั้งจะประมาณ2-3 นาที เฉพาะไอ้แมงนี่ประมาณ10 ปี จับ
แต่ร้านที่เปิดมาไม่นาน
30 up แล้ว
ขายอย่างเดียว เรียบร้อย ตัว ของเฮีย5 ตัว เอาอะไรลูก
เอามังกรมังกรตัวนึงค่ะ
44
แล้วก็ถามแบบมอส
อันนี้ให้แม่ อันนี้ให้แม่ อันนี้ให้แม่